เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สวัสดีค่ะ สิบสามนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ นั่งอิง
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ตำรวจนำตัวคนขับรถสองแถวโกงเงินเด็กนักเรียนม สาม มาสอบสวน เจ้าตัวให้การรับสารภาพเข้าใจผิดค่ะ คิดว่าเด็กจ่ายแบงค์ยี่สิบบาทจึงไม่ทอนเงิน จากกรณีที่มีผู้ขับรถสองแถวรับจ้างประจำทางสายสัตหีบพัทยาไม่ทอนเงินค่าโดยสารคืนให้เด็กนักเรียนชายจนเป็นเหตุให้จะกระโดดสะพานลอยข้ามถนนและวิ่งให้รถชนเพื่อฆ่าตัวตายเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาค่ะพันตำรวจเอกปัญญาดำเล็กนะคะผู้กำกับการสภ.สัตหีบพร้อมด้วยนายพิเชษฐ์ธรรมโหนปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอสัตหีบและเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ไปเชิญตัวคนขับรถสองแถวคิวรถสัตหีบนาเกลือโดยมีนายจตุพลชาวเชียงยืนอายุ ยี่สิบหก ปีรับสารภาพเป็นคนขับรถในวันและเวลาดังกล่าวเบื้องต้นคนขับได้ให้การรับสารภาพโดยคิดว่าเด็กคนดังกล่าวให้เงินมาจำนวน ยี่สิบ บาทเพราะมีเด็กนักเรียนลงมาจ่ายเงินเป็นจำนวนมากจึงไม่ได้สังเกตว่าเป็นแบงค์อะไรบ้างจึงออกรถไปเพราะค่าโดยสารจากพัทยามาสัตหีบสำหรับค่าโดยสารเด็กนักเรียนค่าโดยสารจำนวน ยี่สิบ บาทเท่านั้นซึ่งตนไม่ได้มีเจตนาจะโกงเงินเด็กแต่อย่างใดน่าจะเป็นการเข้าใจผิดค่ะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตั้งข้อกล่าวหาพรบการขนส่งทางบกมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ผู้ใดเรียกเก็บค่าขนส่งค่าบริการรับจัดการขนส่งค่าบริการเกี่ยวกับการดำเนินการของสถานีขนส่งหรือค่าบริการอย่างอื่นผิดไปจากอัตราที่คณะกรรมการกำหนดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ มาต่อกันที่ประเด็นการเมืองค่ะการุณเตือนม็อบเจ้าหน้าที่พูดคุยกันดีๆเพื่อความเรียบร้อยนะคะเชื่อมีคนปล่อยข่าวสร้างความหวาดกลัวกองทัพเตรียมกำลัง นายการุณโหสกุลสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะคณะทำงานติดตามการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนของคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าตนเองเห็นการปล่อยข่าวเรื่องกองทัพมีคำสั่งให้เตรียมกำลังเต็มอัตราศึกเพื่อรับมือกับการชุมนุมในวันที่ สิบเก้า กันยายนแล้วรู้สึกไม่สบายใจค่ะเพราะจากการตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดเนื่องจากเป็นการชุมนุมของนักเรียนนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่ปราศจากอาวุธดังนั้นกองทัพจึงไม่มีความจำเป็นต้องเตรียมกำลังเพียงแต่ใช้กำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครของฝ่ายผู้ชุมนุมก็เพียงพอแล้วทั้งนี้ตนเชื่อว่ามีคนทำหลักฐานปลอมเรื่องกองทัพสั่งเตรียมกำลังเพื่อปล่อยลงในโซเชียลให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยซึ่งจะมีผลต่อการที่ผู้ปกครองจะตัดสินใจปล่อยบุตรหลานมาชุมนุม อย่างไรก็ตามจากการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเชื่อว่าจะมีผู้เข้าร่วมชุมนุมทุกเพศทุกวัยเป็นจำนวนมากดังนั้นจึงอยากเรียกร้องให้ผู้จัดการชุมนุมและเจ้าหน้าที่รัฐประสานงานกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกำหนดแนวทางการชุมนุมให้เรียบร้อยเป็นไปตามกฎหมายหากทุกฝ่ายเคารพในกติกาและอำนาจหน้าที่ของตนเองก็เชื่อว่าการชุมนุมครั้งนี้จะเป็นการแสดงถึงสิทธิเสรีภาพของคนไทยภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอย่างแท้จริงค่ะ ปิดท้ายกันที่เนวินชิดชอบค่ะประกาศผ่านแฟนเพจยันอักบานะคะตรวจไม่พบโควิด สิบเก้า แล้วทว่ายังกักตัวทั้งทีมต่อให้ครบ สิบสี่ วันค่ะ นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ประกาศผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ลุงเนนะคะยืนยันว่าอักบาอิสมาตุลาเยฟตรวจไม่พบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วหลังตรวจครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาพร้อมภาพประกอบใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลโดยแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ลุงเนระบุข้อความว่าผลการตรวจหาเชื้อของอักบาครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏว่าไม่มีเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า แล้วแต่นักฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งทีมยังต้องกักตัวต่อให้ครบ สิบสี่ วันตามมาตรการสาธารณสุขสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะคะยังคงต้องเลื่อนการแข่งขันอีกหนึ่งนัดในศึกโตโยต้าไทยลีกอีกหนึ่งนัดสุดสัปดาห์นี้ในการพบกับระยอง เอฟ ซี ค่ะ จบการเสนอข่าว สิบสามนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN